คือตอนแรกอ่ะนึกว่านึกว่านัดอ่ะจะไม่มาแล้วเออนึกว่านึกว่าจะได้เรียนกันสองคนแล้วอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยนั่งฟังฟังเพลงกันเอาแบบเพลงเมื่อกี้
อืม
แดงแดงกับเขียว
เลยแบบร้องแบบ ไอ้แดงมันเป็นเด็กอิงทนงองอาจเด็กอะไรวะ <laughs> มึงก็พาน้องไปเฮ้ยฟิงลองพูดดิยิงทนงองอาจในวิถี
อะไรนะ
ยิงทนง
เฮ้ย
หญิงท
องอาจ
หญิงทนงองอาจ
สมมติว่า ในวิถี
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 เฮ้ยสมมุติว่าถ้าเป็นผู้หญิงพูดมันจะดูน่ารักไหม
ลองลองดูแบบใช้เสียงน่ารักก่อน
อ่ะ อ่ะนัดนัดนัดพูดพูดแล้วให้พิงพูดตามดิ
หญิงทนงองอาจในวิถี
เห็นไหม
โอ้โหแม่งเป็นแบบ
แบกศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสุดสาย
อะไรนะ
แบกศักดิ์ศรี
แบกศักดิ์ศรี
แบกศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสุดสายไม่เคยงออ่อนข้อ
โถ
โถ
โถอะไรโถอะไร
โถไอ้ควาย
อ่ะ แต่ไม่ยังจำได้อยู่เดี๋ยววันนี้คือคือคือเข้าสาระนิดนึงมาสเตอร์ก็เตรียมไว้แค่หนึ่งสองสามสี่
ใช่เหรอ
ห้าหกเอาแค่เจ็ดข้อพอมันเป็นเรื่องของ rhythm
ตายห่าแล้ว
โอเคไหม
อืม
อ่า มันเป็นเรื่องของ rhythm เอางี้งี้ก่อนอื่นก่อนอื่น อ่าเราลองมาเรียนงี้ก่อนดีกว่ามาสเตอร์ขอแค่แบบนิดเดียวอันนี้อันนี้ชื่อเกมว่ามาสเตอร์ตั้งชื่อว่า สมมุติว่าโน้ตตัวนี้เป็นตัวโดก็คือ move do สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวโด นัดได้ยินปะ นัดได้ยินปะวะ
ได้ยินครับ ได้ยินได้ยิน
ไหนลองซอนสิ
อืม
อ่าอ่าโอเคไหมโอเคไหมรู้รู้ใช่ไหมอ่างี้ใหม่ สมมุติว่าตัวนี้คือตัวโด
อุ้ย
นัดลองซอน
โดเรมีฟาซอน ซ
อ่านี่คือถูกนี่คือการ move do เขาเรียกว่าชื่อเกมว่าสมมุติว่าตัวนี้คือตัวโดอ่ะพิงสมมุติว่าตัวนี้คือตัวโด
โด
แล้วซอนล่ะ
เลเอ้ยหูตายละ
ไล่ได้ไล่ได้ไล่ได้เฮ้ยมันไม่ยากนะเราค่อยๆค่อย
โด เล เอ้ย
ๆถูกแล้ว
โด เรมี
เฮ้ย
เอ้ยโด
เออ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 
โด โด
ซอขอตัวซอน
โด เร เอ้ยโด
หูไปหมดแล้วนะ
โด เล อืมไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะฟังฟังก่อนใจเย็นใจเย็น จริงๆแล้วเราได้อยู่แล้วมาสเตอร์ไล่ทุกคีย์อยู่แล้ว
โด เล
นัด
อ๋อ
อ่ะนัดก่อนนัดก่อนสมมุติว่าตัวนี้คือตัวโดนัท ใครได้ก่อนก็เริ่มเลย
โด เรมีฟาโซ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมโอเคไหมโอเคไหมพิง get ไหม อ่ะงั้นถามพิงใหม่งั้นถามพิงใหม่
โดเรมีฟาโซลา
อ่ะ เอาแค่ตัวซอน
ซอนซอน
อ่าใช่มาสเตอร์ถามแค่ตัวซอนโอเคไหมขออีกที่ขออีกที่ถามทั้งคู่เลยนะ แล้วตอบตัวซอนมาเลย
ซอน
อ่าเห็นไหมพิงได้ก่อน
ซอน
นั้นมึงช่วยนั้นมึงช่วยน้องอีกแล้วอ่ะมึงกูดิ้งอ่ะมึงดิ้งอ่ะ
คิดอยู่ไง
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าแบบเอ้ยอะไรอย่างงี้อ่ะโอเคขออีกทีขออีกทีสมมุติว่าตัวนี้คือตัวโด
ซอน
อ่าเก่งมากเก่งมากเก่งมากเยี่ยมหูเริ่มมาแล้วหูเริ่มมาแล้วขออีกทีขออีกที ซานะ ดีมากดีมากดีมากสมมุติว่าตัวนี้คือตัวโด
ซอน ยากว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอนต่ำซอนสูงก็ได้นะ
อืมไม่ได้ละเดี๋ยว
เฮ้ยเหมือนพิงได้
เดี๋ยวซอน
เออพิงได้อ่ะ อ่าอ่า
ยากมากเลยอ่ะมูฟโดยากอ่ะ
อ่า อ่ะคราวนี้ขอแค่ตัวเดียวคือตัวมีสมมุติว่าโน้ตตัวนี้คือตัวโดขอฟังตัวมีนะ
มี
อืม
เฮ้ย
เออได้ได้ได้นี่ มานี่มานี่
มี
อ่าโอเคนี่โอเคโอเค
โดเรมี
อ่ะต่อไปครับสมมุติว่าตัวนี้คือตัวโด
โด
โดเรมี
อ่าโอเค ได้นี่เอออ่ะต่อไปสมมุติว่าตัวนี้คือตัวโดครับ
โด
โดเรมี
อื
ไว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 
ม โอเคยังไว สมมุติว่าตัวนี้คือตัวโด
โดเรมี
โดเรม
อืมโอเคไหมเออ อ่ะคราวนี้ขอยากเลยสมมุติว่าตัวนี้คือตัวโดแล้วขอฟังตัวที ใจเย็นนะฟังดีนะ
ใช่ไหม โด
โดเรมีฟาโซลาที
อ่า
ก็ลงไปเดี๋ยวมันจะขึ้นทำไมล่ะ
โด
ที
เออว่ะ
อ่ะเห็นไหมนัดยังมีวิธีนะโดทีใช่ไหมที
เออมันลงได้นี่ว่ะ
อ่าโอเค
อ๋อ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนัดยังได้อ่ะ ต่อไปขอฟังตัวทีทีหนึ่งตัวทีนะครับ
โทที ทีลาซอนฟามีเร็ว
ขอฟังตัวที
โด
อืมโอเค ยังยังถือว่าไล่ทันพร้อมกัน สุดท้ายแล้วขอฟังตัวลาตัวลานะสมมติว่าตัวนี้คือตัวโดแล้วขอฟังตัวลา
โดทีลา
เฮ้ยนัดฉลาดว่ะ
อืม
นัดไล่กลับเลยอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบไล่กลับว่ะไล่กลับยากอ่ะ
เออ แล้วพิงไล่ไปใช่ไหมอ่ะของั้นขอ
ใช่ใช่เพลงไล่ไป
งั้นขอฟังฟังพิงทีหนึ่ง
อื
ตัวลา
ม อืม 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 อุ้ยยากว่ะ
เออโดเรมีฟาโซลา โอเคโอเคอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยน